สวัสดีครับสำหรับใครที่ผ่านมาทางเส้นทางเขาฉกรรจ์และวังน้ำเย็น คงไม่พลาดก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นะครับนี่คือบ้านเตี๋ยว เมนูก็มีหลากหลายนะครับก่อนอื่นก็เลือกผักมาก่อนละกันเพราะว่าผักก็ให้หยิบได้ฟรีเลย แล้วก็ยังมีอาหารเยอะแยะมากมาย ข้าวหมูกรอบข้าวหมูแดงก๋วยเตี๋ยวจะเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวเป็ดก๋วยเตี๋ยวหมูนะครับผมก็สั่งก๋วยเตี๋ยวไก่มากินกันก่อนละกันครับเบื้องต้นผมว่าน้ำซุปเขากำลังพอดี ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยทีเดียว ชามใหญ่ ๆ อย่างนี้แล้วก็เส้นเหนียวนุ่มถูกปากถูกใจกันแน่นอน สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยคือร้านนี้เขาใส่ใจเรื่องคุณภาพครับ แล้วก็สะอาดปลอดภัย มากันแล้วมีโอกาสแวะมาครับ ที่อำเภอเขาฉกรรจ์บ้านเตี๋ยวนะครับ ดูสังเกตกับในส่วนของตีนไก่เนี่ยกินแล้วแบบรูดได้เลย แยกเนื้อแยกกระดูกนะครับ นี่คือความอร่อยแล้วก็อย่าลืมทิ้งลงถังขยะนะครับ อย่าทิ้งใส่ถ้วย นะครับ มีโอกาสเชิญแวะมาบ้านเตี๋ยวที่อำเภอเขาฉกรรจ์เชิญครับ ความอร่อยรออยู่นะครับ